อ่ะไผ่หลิวจ๋าวันนี้มาร่วมส่งกำลังใจ ให้พี่อุ้มไปคว้ามงมิสแกรนด์อินเตอร์ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ International ก็เอาจริงๆ คือเชื่อมั่นในฝีมือพี่อุ้มอยู่แล้ว เชื่อมั่นในศักยภาพที่พี่อุ้มมีอยู่แล้ว เพราะว่าของรอบกองใหญ่พี่อุ้มก็แบบทำออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วก็เราของรอบ International ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่อุ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็ แต่ว่าวันนี้พี่อุ้มสวยมาก วันนี้พี่อุ้มสวยมาก แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาปะถ้าเกิดแบบว่าไปรอบ International เนาะลุคของพี่อุ้มแต่ละลุคคืออยากให้ทุกคนรอจับตาดูได้เลยแซ่บแน่นอน
วันนี้ก็บอกเลยว่าแบบ แบบอื้อหือที่สุดแล้วอะวันเนี้ยวันนี้คือมันเป็นลุคที่ใช่มาก แล้วก็คิดว่ามันจะมีลุคที่ใช่ใช่ใช่ยิ่งกว่าคือแบบ
เออ
วันนี้อบอุ่นมากไทยแลนด์คือแบ่บว่าที่สุดเนาะ
ใช มากันเยอะมาก
อืม
วันนี้พี่อุ้มสวยมาก
อ่ะถามถึงแต่ละคนหน่อยว่าของสแตมมิสแกรนด์ลพบุรีเขาจะเริ่มจัดงานอะไรยังไงกันเมื่อไหร่คะลูก
ของสแตมเริ่มอ่าตัดสินตัดสินวันที่ สิบเจ็ด ธันวาค่ะ ในช่วงธันวานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วย ตอนนี้เหลืออีก สาม อำเภอ ใครที่อยากจะไปลงมิสแกรนด์ลพบุรีก็ไปสมัครกันได้นะคะ ติดตามได้ทางเพจมิสแกรนด์ลพบุรีค่ะ
อ่ะแล้วไผ่หลิวล่ะคะ
ของไผ่หลิวก็คืออ่าเป็นรอบ final นครพนมนะคะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ แล้วก็เริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ แปด ก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ว่าทายาทนครพนมคนต่อไปจะเป็นใคร จะปังขนาดไหนนะคะ ฝากทุกคนรอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนต่อไปด้วย
นี่ลุ้นลุ้นยิ่งกว่าเพราะว่าเห็นพี่ไผ่ชอบพูดในในไลฟ์ว่าแบบทุกวันเนี้ยนึกถึงเกี่ยวกับคำอำลาตำแหน่งตลอดเลย
อำลาตำแหน่ง ใช่ทำใจไม่ได้
กำลังจะถามเลยว่ารู้สึกใจหวิวไหมเดี๋ยวจะต้องอำลาตำแหน่งเพราะเรานี่เราใกล้กว่าของสแตมนะเพราะสแตมเขา
ทำใจไม่ได้ ใช
ใช
ป่ลายป่ี
เอาจริงๆก็คือค่อนข้างที่จะใจหายนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเวลาหนึ่งปีมันผ่านมาไวมากค่ะแม่ แต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาหากันเยอะๆเออวันสำคัญในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต
วันสำคัญเนาะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสแบบได้กลับมาอีกรอบไหมหรือว่าอะไรยังไงใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราเราได้แบบว่ามีส่วนร่วมในการที่แบบว่าออกแบบหรือว่าพูดคุยในเรื่องของแบบการออกแบบบนเวทีไหมกับทาง พี ดี ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะมีส่วนร่วม
จะออกมารูปแบบไหน
มีส่วนร่วมในเรื่องของ opening show ค่ะ จะมีการเต้นให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าหลายคนแบบว่าเออสายแดนซ์ไงเรา
spoil ละ spoil ละ
เออเราเป็นสายแดนซ์ไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยใช่ค่ะ
อ่า เออ แล้วตอนนี้เราจะมีอะไรไปโชว์ไหมนอกเหนือจากการเปิด opening show แบบมีอะไรพิเศษไปฝากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ฝากแฟนๆ เพราะว่าปกติแล้วเวลาวันอำลาตำแหน่งจะชอบมีแฟนคลับที่เป็นคนเซอร์ไพรส์ให้กับตัวนางงามใช่ไหมแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากขอบคุณกลับไปให้เขา
อ่า
ก็เลยอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาสำหรับคนที่มาหาวันนั้นนะคะใช่
เออแล้วแล้วสแน็คไปด้วยไหม
ไป
เออ
เออ
<laughs> ต้องไปอยู่แล้ว
วันนี้ไม่ได้มาส่งเลยค่ะ
อ่าไหนๆก็เจอกันแล้วนี่แล้วอัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
กับแสดงใช่ไหมคะ ก็จะพูดยังไงดีอะ
เออ ไม่รู้หรอก
ก็ราบรื่นดีเออ
ต้องพูดให้ตรงนะเพราะเดี๋ยวจะให้สแตมเป็นพยาน
อ่า
เอ อ
ทุกวันนี้ก็แบบว่า
อ่า
อ่าทุกวันนี้ก็ก็สนิทกันมากขึ้นก็คุยกันมากขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น
เออ อืม
safe zone ให้กันไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ก็น้องน่ารักน้องเสมอต้นเสมอปลาย
อืม อืม แล้วที่ผ่านมาน้องเจอ drama เกี่ยวกับเรื่องแฟนคลับเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นไง่บ้างเราให้กำลังใจไง
ใช ก็อันตอนเรื่องของตอนที่เจอแฟนคลับเรื่องที่บ้านเรื่องของเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือคุยกันกับน้องอยู่แล้วแล้วก็ปรึกษากันกับน้องแล้วก็มีการคุยแบบหลังบ้านกันเยอะมากเรื่องนี้แล้วก็หลายๆอย่างก็คือให้กำลังใจกันทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช่แล้วก็
อืม
อย่างที่น้องเจอดราม่าน้องก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วน้องผ่านมันมาได้แบบน้องพอพอรู้ว่าเราถูกติอะไรบ้างน้องก็ปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองทันที
อืม
อืมอ่ะไหนๆไผ่หลิวก็อยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่ามี drama ว่าที่วันที่ไปส่งน้องเกดทำไมมีสแตมไปแค่คนเดียว
อืม โอ้ยวันนั้นเอาจริงๆหนูติดงานช่วงนั้นงาน
อ่า
ใช่งานเยอะมาก
เยอะมากหนูกับสแน็คอะงานเยอะมากยิ่งเดือนเมื่อกี้ก็คืองานแน่นทั้งเดือนเลยจนหนูแบบป่วย
อืม
admit โรงพยาบาลเลยอะ
อืม
ใช่เข้าโรงพยาบาลด้วยล่าสุด
ใช่ค่ะแต่ว่าคือตัวต่อให้ตัวหนูไม่ได้มาส่งน้องแต่ว่ากำลังใจที่หนูมีให้น้องก็คือส่งให้น้องตลอดอยู่แล้วทั้งแบบ cheer up หลังบ้านแล้วก็ทั้งโพสต์เฟซทั้งแบบว่าให้
อืม
ให้กำลังใจกันตลอดหลังบ้านคือ
กำลังใจน้องใช่
อ่า
จะให้กำลังใจกันตลอด คือเห็นหนูก็เห็นดราม่าเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไม
อืม
อืม
ถึงมีแค่สแตมอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราอ่ะก็อยู่ใกล้ด้วย แล้วบางคนก็แบบก็ใช่อะน้องว่างงานอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้มองถึงตรงนี้ คือทุกคนรักกันอ่ะ ครอบครัวแกเราแบบให้กำลังใจกัน ถึงแม้จะไม่ได้มาส่งแบบถึงที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กำลังใจหลังบ้านกันตลอด อยากให้ทุกคนแบบเออเข้าใจด้วยว่าแบบ
ใช่
อืม ฉันก็มาส่งของฉันนะ
เอออ่าโอเคนะโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ะ
คะ
คะ
ภาพนิ่งหน่อย